ต้องดูคอนเทนต์นี้ อันนี้ทำคอนเทนต์แต่ผมชอบ
ค่ะ โดนใจใครหลายคน
ลุงชัยดาวติ๊กตอกชาวเหนือ ฝากถึงกองสลาก อันนี้ตรงใจมากแต่พูดเป็นภาษาเหนือนะ
ค่ะ
ประมาณว่าทำงานแค่วันละสองวันออกแรงมากๆหน่อย ฟังดู
บอกน้องๆ ที่ในกล่องสลากที่หมุนเลข น้องหมุนแหงๆกะ แล้วมาหมุนแก๊กแก๊ก น้องไม่ได้กินข้าวกะ เงินเดือนน้องเท่าไหร หมุนให้มันแหงๆกะ ลุงซื้อเมื่อไรก็มาถูกสักเตื้อ เมื่อไรก็ออกเลขเดิมเลขเดิม ลุงหมด สตางค์ซื้อกับหวยรัฐบาลเนี่ยมาถูกสักเตื้อ บ่ต้องไปฟังไขฟังลุงนี่หมูเนื้อมันแห้งๆกะ ไม่ออกกันอย่างก็แล้วแต่มัน อันนี้มาหมุนแก๊ก แก๊ก ตาย ลุงมีให้ไปสิบให้ หมด ไปแต่งหวยใต้ดินก็จมถ้ามีผัวบอกให้ผัวซื้อกับข้าวลำๆกินเหียให้มันอิ่มๆและก็มาหมุน ลุงใกล้แล้ว แต่งเมื่อไรก็บ่ถูกเดือนหนึ่ง สู่เขาในการสองวัน สู่จะตายแล้วกันมามีแห้งหมุนเนี่ย ฮะ ลุงก็อิดกับสู่เหมือนกันแหละ กินข้าวมันดีบิม จะได้มีแห้งหมุน ลุงฝากบอกตัวเนอร์ บอกน้องๆที่ในกล่อง
นั่นฮะท่านผู้ชม หมุนแหงๆเดือนหนึ่งทำงานแค่สองวัน
อืมค่ะ